นี่ นี่ ป้าดติ่โท คือมาโชคดีแท้ เก็บตั๊วข่อยบัดทีนี้ เนี่ย ลงไปเก็บข้างล่างก่อนเบิ่ง
ฟ้าหนาวเย็น แต่เราไม่หวั่น ผ่านคืนหนาวนี้ด้วยกันเรื่อยไป ฟ้าหนาวเย็น แต่เราอุ่นใจ รักเรายังอยู่
สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้แม่นิดก็พามาย่างเข้าป่าหาเห็ดอีกแล้วจ้ะพี่น้อง <coughs> หลังจากที่ฝนตกดีๆ มาหลายมื้อแล้ว แล้วก็เลยไปได้มาสำรวจป่าเห็ดกันจ้ะ ว่ามื้อนี้จะได้เห็ดหยังแหน่กลับบ้าน พี่น้องตามมาเก็บนำกันจ้า เห็ดมันปูพี่น้อง นี่ อยู่ตรงระหว่างร่องน้ำเด้อพี่น้อง นี่ เห็นบ่ นี่ เก็บๆ ไปก่อน เดี๋ยวจั่งไปตัดขา นี่ ว่าจะบ่เอามันก็เหลืองอร่ามดีแท้ๆ คนก็สิว่าแม่ Nid เก็บแต่เห็ดน้อยๆ เนาะ ก็มันบ่ทันมีเห็ดใหญ่ให้เก็บ <laughs> สิให้เฮ็ดจั่งใด ถ้าเกิดสิรอให้เขาใหญ่บ่ กลับมาก็ไปแล้ว คนมาเก็บจ้ะพี่น้อง เฮาก็เลือกเอาอันที่เฮาเก็บได้อะนะ น้อยโพด ทำความสะอาดยาก มื้อนี้ก็บ่เอาไปดอกจ้ะ นี่ก็เบิ่งอยู่ อุ๊บ อุ๊บ นี่ก็เลือกเอาแต่ โอ้ย อันที่ใหญ่ๆ นี่ ดอกใหญ่แน่จักหน่อย อุ๊ย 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 พี่น้อง มาเกิดอีหยังตรงนี้ นี่ พาหมู่มาอีกหลายๆ แน่ นี่ พี่น้อง สองดอกเฮียงกัน เดี๋ยวเอาดอกไกลก่อนเนาะ นี่ แล้วก็อีกดอกหนึ่ง ขาค่อนข้างจะลึก นี่ นี่ พี่น้อง ผู้ใดคือเอาเห็ดมันปูมาสาดถิ่มจังซี่ นี่ บ่แม่นน้อยๆ เด้พี่น้อง นี่ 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 ปาดติโท คือมาโชคดีแท้ เก็บตั๊วข่อยบัดทีนี้ เนี่ย ลงไปเก็บข้างล่างก่อนเบิ่ง ป๊าด คือเฮ็ดแบบนี้ เนี่ย เนี่ย คือสาดถิ่ม อิหยังวะ งงเลย เกือบแม่นบ่มา โอ้ย เห็นไหมพี่น้องนะ เบิ่ง ป้าดติ่โท เขาสิเอามาปลูกบ่ พากันถิ่มแล้วข่อยเก็บเอาเด้อ โอ้ย นี่ โอ้ย คือเฮ็ดแบบนี้ ดอกอันน้อยๆ นี่ ที่มันเละแล้วก็บ่ต้องเอา โอ้ย หยุมมาฮอดอัน เบิ่งพี่น้อง ได้เคิ่งกะต่า นี่ยังบ่หมดเด้นี่ เฮ้ย แนมมาเห็นแต่เหลืองพาวา ตอนแรกก็นึกว่ามันเกิดขึ้นเอง เบิ่งไปเบิ่งมา เอ้า ตัดขาเห็ดแล้ว พุ้นน่ะ คือเฮ็ดแบบนี้ ซั่นเด้ บอกพิกัดข้อยแหน่ก็ได้เด้อ คือบ่เขียนจดหมายน้อยถิ่มไว้ ข้อยไปเก็บมาจากนี่เด้อ ไปเก็บเอาเด้อ หลายจนข้อยได้เอามาสาดถิ่มซะบ่ เลือกเอาแต่ดอกอันนี้ ถ้ารอมาอีกหลายมื้อกว่านี้ เน่า เน่าถิ่มแห้งถิ่ม พอ นี่เบิ่งพี่น้อง เก็บเต็มตาแหม เบิ่งเขาเจ้าสาดถิ่ม นี่พี่น้อง เห็ดมันปู เต็มตา เห็ดเผิ้งหวาน สี่ห้าดอกจ้ะพี่น้อง กลับบ้านแล้ว ฟ้าวกลับก่อน เดี๋ยว <laughs> คนที่เขาสาดเห็ดมันปูถิ่ม เขาสิมาทวงเอา หรือว่าเขาบ่มีกะต่าใส่ หรือว่าเขาบ่มีกะต่าใส่ บอกเขาเทไว้แล้วเขาจั่งสิกลับมาเอาอีกบ่ หรือว่าจั่งใด อันนี้ก็บ่ฮู้ แต่ที่แน่ๆ ไปเก็บมาจากใด ก็คิดว่าเป็นป่าแถวนี้ล่ะพี่น้อง เขาเจ้ากินบ่เป็นบ่วะ แปลก เนี่ย เบิ่งพี่น้อง แปลกใจซะเหลือเกิน เก็บมาแล้วมาสาดถิ่ม คือบ่เขียนจดหมายหน่อยว่าไปเก็บมาจากใด เนี่ย โอ้ย นี่ก็ ไม่ก็ฟ้าวกลับบ้านนะพี่น้อง เฮ้ย เต็มต่าแล้วเนาะ อยู่หยัง เบิ่งตรงมุมแถวนี้ก็มีแต่ดอกน้อยๆ เด้ คิดว่าเขาเข้าไปข้างในอีก สงสัยสิได้หลายแฮงเลย เก็บบ่หมด เฮ้ย จ้ะพี่น้อง คลิปนี้แม่นี่ก็ขอไปก่อนเด้อพี่น้อง เบิ่งแล้วก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งติ๊งๆ ให้แม่นิดนำเด้อพี่น้องจ๋า จะได้บ่พลาดคลิปหน้าต่อไปเด้อ เบิ่งแล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้อง ร่ำรวยตลอดปี และโชคดีตลอดไปจ้ะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ สวัสดีจ้ะ บ๊ายบาย ไปแล้ว หมาน เขาเจ้าเก็บมาสาดถิ่มให้ <laughs> ฟ้าวไปก่อน